ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนนะครับกำลังเจอปัญหามันสำปะหลัง อ่า บ่เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับว่าง่ายๆคือรั่งนั่นเองนะครับ เจอผลกระทบภัยแล้ง เฮ็ดให้ดินแห้งนะครับ พี่น้องก็พยายามหาวิธีแก้ไขนะครับ เฮ็ดแนวใดให้มันเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับอ่าเฮาสิมาเว้าเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ วิธีป้องกันแก้ปัญหาอ่า มันสำปะหลังนะครับ เจอภัยแล้งนะครับสิเฮ็ดแนวใดนะครับอ่ามีคำแนะนำอีหยังนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังในคลิปนี้นำกัน ก่อนอื่นนะครับ ฝาก กดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งหมื่น เด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ากล่าวมาถึง เก้าพัน เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้นะครับอ่ามันสำปะหลังบ่ว่าจะเป็นสวนไผก็แล้วแต่นะครับ มันต้องเจอปัญหาภัยแล้งนะครับ สภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับเฮ็ดให้มันสำปะหลัง นะครับรั่งเฮ็ดให้มันสำปะหลังบ่ใหญ่ บ่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนนะครับอ่าปกติเฮาเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับ พี่น้องหลายคน อ่าบ่เข้าใจนะครับ วิธีการเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับ แล้วผมล่ะ เออผมก็บ่เข้าใจล่ะแต่ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาเพิ่งมารู้นะครับเพิ่งอ๋อมันต้องเป็นแนวนี้มันต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ พี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่งอย่าฟ้าวข้าม อย่าสะฟ้าวกดข้ามลองฟังเบิ่งนะครับ พี่น้องสิได้รู้ พี่น้องสิได้กระจ่างเลยว่าอ่ะการเฮ็ดมันสำปะหลังต้องเป็นไปในทิศทางใดนะครับเออต้องเฮ็ดไปแบบใดมันจังสิได้ผลผลิตออกมาอย่างเต็มที่นะครับได้หัวเอาไปขายให้กับโรงแป้งหรือว่าร้านรับซื้อนะครับเออมันก็ราคาอาจสิบ่เท่ากันเนาะนะครับ ถ้าเป็นร้านรับซื้อก็สิถูกแน่นะครับ ถ้าเป็นโรงแป้งก็สิได้ราคาดีแน่เออแต่ก็ต้องวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนำนะครับ อ่าเฮาสิป้องกันแนวใดนะครับ การที่เฮาเฮ็ดมันสำปะหลังพี่น้อง อ่าทางถ้าเกิดว่าเฮา วางแผนระบบออกมาดีนะครับ วางแผนการจัดการการปลูกมันวิธีการเฮ็ดให้มันออกมาอย่าง เขาเอิ้นว่าเฮ็ดให้ออกมาอย่างถูกวิธีนะครับ รู้และก็เข้าใจเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ หรือว่าพืชอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ เวลาเฮาเฮ็ด เฮาปลูกพืชนั้นๆเนี่ย เฮาต้องวางแผนตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ วางแผนตั้งแต่แรกเริ่มเพื่อหยังการปรับปรุงสภาพดิน อันนี้มันจะบอกถึงวิธีการป้องกันบ่อยากให้มันรั่ง การปรับปรุงสภาพดินเพื่อหยังเพื่อให้ดินมีธาตุอาหารครับ เออเพื่อให้ดินมีจุลินทรีย์จุลินทรีย์ตัวนี้อาจจะเข้ามา อ่าย่อยสลายจากปุ๋ยให้เป็นโมเลกุลที่เล็กลงหรือว่าพร้อมใช้งานเฮ็ดให้พืชสามารถนำธาตุอาหารไปใส่ นะเอออันนี้ได้จากจุลินทรีย์นะครับ มีอ่าธาตุอาหารมีจุลินทรีย์เนาะแล้วก็มี ค่า พี เอช ที่เหมาะสมครับเออมีค่า พี เอช ที่เหมาะสมแล้วก็มีคาร์บอนในดินนะครับ มีอากาศในดินนะครับอ่า แล้วก็มีน้ำนะครับมีน้ำเออน้ำนี่ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของอ่าพืชเวลาเฮาปลูกไปแล้วนะครับบ่แม่นว่าเขาบ่ต้องการน้ำเด้อย่างมันสำปะหลังนี่เขาต้องการอยู่แต่ต้องการในปริมาณที่อ่าพอดีนะครับถ้าเป็นช่วงแรกก็ต้องการในปริมาณที่เยอะ นะครับถ้าเป็นช่วงอ่า หนึ่งถึงสาม เดือนนี่คือต้องการหลายนะครับหลังจากสามเดือนเป็นต้นไปก็ต้องการอยู่นะครับต้องการเรื่อยๆแต่เขาสามารถทนในสภาวะที่แห้งแล้งได้นะครับบ่แม่นว่าบ่ต้องการน้ำเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะปลูกพืชอิหยังก็แล้วแต่นะครับเขาต้องการน้ำหมด มีบ่ปลูกพืชโดยที่บ่ต้องรดน้ำ เอ้าแต่ก่อนข้อยเคยเฮ็ดมันสำปะหลังข้อยก็บ่ได้รดน้ำเด้ก็แม่นครับ แต่ว่าพี่น้องถ่าอิหยังถ้าเกิดว่าบ่ได้รดน้ำบ่บ่ได้ให้น้ำเลยพี่น้องถ่าหยังถ่าฝนแม่นบ่น่ะ นั่นล่ะปัจจัยสำคัญในการปลูกพืชหรือว่าปลูกมันสำปะหลังก็แล้วแต่เนี่ยต้องการน้ำ เสมอ อย่าใส่ว่าว่าปลูกมันสำปะหลังบ่ต้องการน้ำ กูอยากใส่ปุ๋ยเออกูอยากจะหว่านปุ๋ยอยากจะฝังกบแต่ถ้าฝนอยู่กูใส่บ่ได้นั่นพี่น้องถ่าหยังครับถ่าน้ำคือเก่าเออน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญ นะอ่าอย่างอื่นล่ะมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นการอ่าเริ่มอ่าต่อมาเนาะครับอ่าขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการตัดท่อนพันธุ์การเลือกท่อนพันธุ์นะครับการปลูกระยะปลูกถี่ปลูกห่างพันธุ์แต่ละพันธุ์ก็อ่ามีความเหมาะสมบ่คือกันนะครับบางพันธุ์ก็เหมาะสมกับการปลูกห่างบางพันธุ์ก็เหมาะสมกับการปลูกถี่เพราะว่าหัวสั้นนะเออแล้วก็วิธีปักลึกปักตื้นมันก็จะให้ผลผลิตที่บ่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าเราปลูกปักลึกนะครับการที่รากจะขยายหัวได้ง่ายนะมันเป็นไปได้ยากเพราะว่าดินนะครับมันมีอ่ามวล มวลอัดแน่นของดินนะครับว่าง่ายๆคือปลูกลึกมันดินแน่นมันขยายยากครับถ้าปลูกตื้นเออขยายง่ายนะครับขุดง่ายอีกต่างหากนะครับถามว่าล่มบ่ล่มบ่ล่มมันขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องปลูกถี่หรือว่าปลูกห่างนี่พี่น้องเริ่มเข้าใจแล้วมันบ่นะครับเวลาเฮ็ด อ่าปลูกอิหยังก็แล้วแต่มันสิมีวิธีการคิดแบบง่ายๆพี่น้องบ่ต้องไปคิดให้มันยากครับ เออเฮ็ดมันสำปะหลังบอกว่ามันยากมันยุ่งยากอยากเฮ็ดให้ได้คือเขาหาตันสิบตัน มันบ่ได้ยากครับแค่พี่น้องให้เข้าใจเลยว่าเออปลูกมันสำปะหลังต้องเฮ็ดแนวนี้เด้อปลูกพืชอันนี้ต้องเฮ็ดแนวนี้เด้อ พี่น้องสามารถนำไปปรับใช้นะครับนำไปปรับปรุงในแปลงมันสำปะหลังของท่านนะครับเอาแล้วพี่น้องเห็นแบบนี้นะครับพี่น้องคิดว่ามันเป็นอะไรผมก็บ่รู้คือกันผมก็ลุ้นแต่ว่าผมได้แนวคิดดีๆนะครับ อ่าเฮา เวลาเฮาสมองเฮาปลอดโปร่งแม่นบ่นะครับหรือว่าว่าง่ายๆคือยามเช้าเฮาสิคิดอิหยังได้ง่าย เวลาพี่น้องสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่บ่ว่าสิเป็นการทำการเกษตรหรือว่าเฮ็ดชีวิตประจำวันอิหยังก็แล้วแต่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่าพี่น้อง คิดว่าอะมันน่าจะเรียบง่ายมันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น พี่น้องลองเปลี่ยนมุมมองเบิ่ง นะครับอันนี้เป็นแนวคิดเด้ฝากพี่น้องกลับไปคิดเบิ่งบ่แม่นว่าผมว่าอะผมว่าพี่น้องบ่ดีจังซั่นจังซี้บ่แม่นครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งผมบ่ได้ว่าใส่ไผผมบ่ได้เว้าถึงไผแต่ผมอยากลองให้เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติจากที่เคยเฮ็ดมันสำปะหลังได้ หนึ่งถึงสอง ตันบ่เคยได้ผลผลิตดีจักเทื่อสิเฮ็ดแนวใดลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำวิธีการคิดมุมมองในการเฮ็ดเออถ้าว่ามันผิดพลาดเราก็แก้ไขได้บ่แม่นว่าสิบ่แก้ไขเลยนะครับบ่มีว่าอ่าสิบ่ผิดพลาดได้เป็นไปบ่ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมผิดพลาดย่อมมีถูกย่อมมีผิด นะครับเออ แปลงนี้เนี่ย ขอเว้าจักหน่อย แต่ก่อนเนาะผมเคยเว้าหลายเทื่อแล้ว เฮ็ดมันสำปะหลังพื้นที่นี่สามไร่สองงานนี่ มันเป็นของผู้เฒ่าเด้บ่แม่นของผมเด้นะครับ เออ ก็เคยเฮ็ดแบบผู้เฒ่าผู้แก่คือเพิ่นให้เฮ็ดแนวนี้ก็ต้องเฮ็ดแนวนี้นะครับสิไปลืนความเพิ่นบ่ได้นะครับแต่ว่าในสมองเฮาเออมันเป็นอีกแบบนึงเฮาอยากเฮ็ดตามที่เฮาตั้งไว้ มันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันมีกรอบความคิดว่าอ่ะเจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อตามที่ข้อยเฮ็ดไว้เด้อ แต่ว่า เฮาอยากเฮ็ดในมุมมองของเฮาพี่น้องต้องทำให้มันดีกว่าเก่า เออเจ้าเฮ็ดก็แล้วแต่แต่ว่าในความคิดของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอออยากให้เฮ็ดแนวนี้เจ้าสิเฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดไปพัฒนาตัวเองไปให้มันดีขึ้นเฮ็ดให้ผลผลิตมันหลายขึ้น แล้วมื้อนั้นเพิ่นสิยอมรับเพิ่นสิปล่อยให้เฮาเฮ็ดเองนะครับคือเดี๋ยวนี้นี่ผมเข้ามาเฮ็ดเองแล้ว ผมเหลือแค่บ่ถึงสองไร่ นี่บ่ถึงสองไร่อ่าแปลงอ่าฝั่งนั้นนี่เป็นของเอื้อยเพิ่นเพราะว่าแปลงนี้เป็นของเอื้อยนะอ่าเป็นดินเพิ่นว่าง่ายๆซ้ำเฮามาเช่าแต่บ่ได้เสียเงินพี่น้อง นะครับเออ แล้ว มาเข้ามาเข้าประเด็นเด้อมาเข้าเรื่องได้อบัดนี้ เมื่อเฮารู้วิธีการเฮ็ด นะครับมันสิบ่เกิดขึ้นเลย เออ อ่าผมลืมบอกอย่างหนึ่งการเลือกฤดูปลูกอันนี้ก็สำคัญ พี่น้องสิบ่ได้เจอแบบนี้ครับถ้าพี่น้องเลือกฤดูปลูกเอ้ามันเกี่ยวอยู่บ่เกี่ยวครับถ้าสมมุติว่าเราปลูกมันสำปะหลังขึ้นมาในช่วงแรกนะครับต้นใหญ่สมบูรณ์ดีใบ ใหญ่ต้นสูงนะครับ ระบบรากเดินดี ในเมื่อสามเดือนเขาเติบโตเขาใหญ่ในช่วงหน้าแล้งเขาสิ ว่าง่ายคือกูบ่ย้าน กูใหญ่แล้วกูบ่ย้าน หลุดก็หลุดเออสิทิ่มใบก็ทิ่ม สามสี่ ใบทั้งล่างก็แล้วแต่ให้มันหลุดไปโลดแต่ว่ากูมีโอกาสที่จะรอดเยอะกว่าที่มาปลูกผิดเวลามาปลูกผิดช่วงฤดูว่าไงคือมาปลูกหน้าแล้งให้มันใหญ่ช่วงหน้าแล้งบ่มีทางครับนอกจากว่าพี่น้องใส่ระบบน้ำหยดนะครับหรือว่าเข้าระบบน้ำนะพี่น้องเข้าใจหม่องนี้พี่น้องสิเอาเฮ็ดง่ายขึ้นนะครับตัดสินใจได้ง่ายปลูกก็ง่ายเฮ็ดอิหยังง่ายหมดกูแนวนะครับถ้าพี่น้องเข้าใจนะครับผมเว้าไปในคลิปก่อนเนาะผมเว้าถึงการปรับปรุงสภาพดินนะครับการทำให้ดินมีชีวิตชีวาเฮ็ดให้ดินมันดีขึ้นกว่าเก่าเออดินดีต้นไม้มันก็ใหญ่ดีหัวก็ใหญ่ดีคือกันนะครับเออสำคัญเขาบอกว่าเฮ็ดยังไงให้ละอ่าเฮ็ดยังไงก็ได้เฮ็ดให้ดินมันร่วนซุยเป็นหยังคือเฮ็ดให้มันร่วนซุยเพราะว่าถ้ามันร่วนซุยแม่นบ่หัวก็ขยายได้ดีมีวิธีมีเทคนิคนะครับมันอยู่กับพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องสิเข้าใจเลยว่าอ๋อกูต้องใช้สิ่งนี้นะครับกูต้องเอาอ่าตัวนี้มาใส่เออเอามาเฮ็ดให้มันดีขึ้นนะพี่น้องกลับไปคิดเบิ่งลองเอาแนวคิดดีๆนะครับเอาไปปรับใส่นะครับอยากจะปรึกษาอยากจะโซอ่าอยากจะโทรมาสอบถามวิธีการเฮ็ดมันสำปะหลังบอกเลยว่าผมบ่ได้คิดค่าอิหยังฟรีพี่น้องผมเฮ็ดคลิปมานี่ผมเพื่อที่จะอยากให้พี่น้องมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเอออยากให้ได้ผลผลิตหลายๆปลูกมันบ่เคยได้ผลผลิตจักเทื่อมันเหลืองมันล่างมันอ่าเกิดบ่สม่ำเสมอมันเป็นหยังโทรมาสอบถามก็ได้หรืออยากจะย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนๆที่ผมลงไว้นะครับหลายคลิปพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งได้เลยนะครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับฝากพี่น้องจักหน่อยนึงนะครับผู้ใดที่อยากจะได้รถบ้านมือสองรถยนต์มือสองรถบ้านคุณภาพนะครับอ่ามันต้องมีละผู้ใดที่ว่าตามหารถอยู่อยากจะมีรถใส่จักคันอยากจะเอารถมาแก่มันสำปะหลังอยากจะเอารถไปแก่ยางพาราไปขายเอออยากจะมีรถอ่าไปตัดไม้นะครับเอาไปสร้างอาชีพเออเลือกบ่ถือว่าสิเอารถรุ่นใดดีนะครับหรืออยากจะเอารถไปขี่เล่นรถไปเที่ยวรถไปเมืองไปหันไปนี่บ่ต้องไปยืมเขาเจ้าพี่น้องมันอยากอายเพิ่นหรือว่าเออท่านมีรถอยู่แล้วอยากจะได้เพิ่มโทรมาถามผมได้นะครับเออร้านตั้งอยู่ไสร้านตั้งอยู่อ่าบ้านสามขานะครับตำบลคำลายอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับเบอร์โทรกับศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า หก สามอยากจะโทรมาถามเรื่องมันก็ได้คือกันเบอร์เดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอ่า ช่องสำรองนะครับ ชื่อกฤษไวสรนิตนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นช่องอ่าที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์มือสองรถบ้านมือสองเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อผมอ่ากำลังจะเอาคลิปที่ผมเคยลงมาลงไว้ในช่องนี้นะฝากพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับฝากพี่น้องให้เด้ออ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายมื้อหันก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเมียสิถามหาอีกแล้วมันคือนานมาแท้ <laughs> ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย